มะม่วงอะไรอ่ะ
มะม่วงข้าวเมื่อวันก่อนเราจิ้มน้ำพริกไงว่าแก้วลืมไปแล้วเหรอ
อ๋อเรียกว่ามะม่วงขาวนะคะลูกมันก็ยังเท่าเดิมอยู่เลยเนาะ
คือตอนนี้มันก็สุกแล้วนะคะกลิ่นมันก็จะหอมมาก เราก็เลยจะมากินที่บนต้นของมันเนาะ
ใช่
หอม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 มะข้าวนะ
คือเรากินไปก่อนหน้านั้นนะคลิปนั้นนะมันยังไม่สุกเนาะแต่ว่าตอนนี้มันสุกแล้วแล้วก็เลยจะมากินแบบไม่จิ้มน้ำพริกกินแบบสดๆเลย
ใช่ ใช่ นี่เห็นไหมตกเลยเห็นไหม อันนี้มันตกเองนะ
ไหน
นี่
โอ้เหลือง
นี่ มันสุกมากไงก็เลยตกเองเห็นไหมแกมันก็จะของๆเนาะ นี่นะกลิ่นมันจะหอมมากเลยนะคะคือยังไงอะเรานี่เป็นคนชอบกินมะม่วง ข้าวมากนะคะเมื่อตอนเด็กๆอะเราอะ เคยไปอะไรอะไปรอที่ต้นของไม้นะ คือเผื่อ
ต้นไหนต้นนี้เหรอ
ไม่ใช่ต้นของนี้ต้นของคนข้างบ้านเนาะคือของเรานี่ยังไม่ออกมายังไงก็ไม่รู้ รอไปหลักรอแล้วก็เผื่อมันจะโดดลงมาแล้วก็ไปเก็บไง ไปรอทั้งวันเลยนะมันเล็กๆไม่รู้อะไรไง นี่นะจะมาพาโชว์ให้ดูนะ นี่โอ้สีมัน นี่นะ โอ้
ชิมหน่อยชิมหน่อย
หอม
เป็นไง
อร่อยมากไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ เยี่ยมมาแกเอาไหม
เอา
เอา <laughs> น้ำลายไหลเลย อร่อยจ้าแก้ว เป็นไง
มันจะแบบหวานๆเปรี้ยวๆ อร่อย
เมื่อกี้เรากินมาเห็นจะเปรี้ยวเลยอะ
แต่ว่าเรามา มันจะมีแบบรสเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็รสหวานอมเปรี้ยวเนาะ อร่อย
อ่า
ขออีกสิ
เดี๋ยวจะหาอีกไง
หา เอามาเยอะเดี๋ยวเราไปนั่งกินกัน
นี่มันต้องกินแบบนี้ นี่นะ เราจะเลือกแบบว่าสีมันจะเหลืองกว่าเนาะเห็นไหมนี่มันจะเขียวอันนี้มันจะสุกแล้วนะเราจะต้องเอานี้เห็นไหม อุ้ย
ฮะ
แมลงแอบกินเลยเห็นไหม
โอ้ถ้ามันหวานเกินนะมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกต้นเลยนะ
ใช่คืออะไรอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราผ่าตรงที่อัน
ต้นของเรา มันไม่ใส่ปุ๋ยอะไรไงเนาะก็ไม่เป็นแบบนี้ ไป นี่ นี่ นี่นะ โหอันนี้ไม่เป็นอะไรเห็นไหม
มียาง
ใช่ยางมันออก
ค่ะโอเค
แก้ว เป็นไง
เป็นไงอะไรคะไปกินกัน
เก็บได้เยอะขนาดนี้
เราจะเอาไปกินกัน
เก็บได้เยอะขนาดนี้คุ้มใจไหม
ภูมิใจมาก
งั้นเราไปกินกันนะคะ นี่นะเราก็
ล้างมาแล้วเนาะคือลูกเนี้ยมันจะแปลกๆเนาะตรงแก้มมันอะจะมีแบบสีชมพูจะมีสีชมพูติดไว้แบบไงอะเหมือนมะม่วงอะไรเนาะ
ล้าง มะม่วงแก้มของ ใช่ไหมแก้มสีชมพู
แก้มแดง
นี่ของเราใหญ่กว่านะ
ทำไมมันไม่เข้าอะ
สงสัยว่าแก้วคงปอกไม่เป็นมั้ง
เฮ้อเฮ้อ
นี่ไง ได้อยู่ เมื่อกี้เราก็กิน ไม่ใช่ชิมรู้แล้วเนาะ เราก็จะมากินต่ออีกนะคะ
ชิมบนต้น
ไป อะไรว่าแก้วทำอะไรนั่น
กลิ่นมันแปลกๆ
ยังไง
ไม่รู้
กินมันก็หอมมะม่วงข้าวไงเธอลืมไปแล้วเหรอ อ้าว
เริ่มมีเปรี้ยวเนาะ
เริ่มนี้มันจะเปรี้ยวนิดนึง เพราะมันยังไม่สุกเลยไงถ้าเอาลงจากต้นนี้ต้องเอามาพักไว้ประมาณ1วัน2วันนะ ถึงจะแบบว่าไม่เปรี้ยวเลยก็ว่าแล้วนะ
ลองดูลูกนี้สิน่าจะไม่เปรี้ยว
นี่ใช่ไหม อันนี้เปรี้ยวมั้ง
ลองดู
อันนี้บัวแก้วเลือกนะเราจะมาชิมดูว่าจะเปรี้ยวหรือว่าจะหวานนะคะ เราดูสีมันแล้วนี่น่าจะ
สีมันไม่ค่อยจะเหลืองเท่าไหร่
สีมันไม่ค่อยจะ หวาน ว้าวแบบว่าแบบนี้ก็ได้นะโห เนี่ย
นี่
อร่อยอยู่นะ มันก็เลือกนี่อร่อยนะเยี่ยม ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ อีกไหม
ค่ะวันนี้เราก็จะมาร้องเพลงอีก <laughs> คือเรายังหาที่ไม่ได้เนาะเราก็จะไปหาที่นั่งเล่นกัน
<coughs> ใช่ ไปหาที่วิวมันสวยๆนะคะ
ไปหาตรงนู้นดีไหม
ไปดีดีดี
เนาะ
อีกหน่อย โอเค เริ่มเลยจ้าว่าแก้ว
ก็
แม้วันคืนจะเปลี่ยนเวียนหมุนไป ยังคงคิดถึงเธออยู่ ไม่รู้เพราะเหตุใด รักในวันวานที่ผ่านเลยล่วงไป แต่มองไปรอบกายฉันอยากมีเธอ อยากจะขอแก้ไขเรื่องราวของเรา กับสิ่งที่ฉันพลาดพลั้งที่ทำให้เธอต้องร้องไห้เสียใจ จะเลยไหมเธอโปรดอย่าปล่อยมือฉัน
เธอ อยากมีเธอเคียงข้างฉันเหมือนเดิม
แต่ ลอดไป
คนเราจะมาเล่นไวโอลินให้ฟังกัน <laughs> อ่า
นั่นมันกีตาร์ค่ะคุณน้องมันไม่ใช่ไวโอลิน
ฝึกเล่น ไป
<laughs> สงสัยว่าแก้วเอาไว้ <laughs> พูดผิดสงสัยว่าแก้วคงจะเพี้ยนมากเกินไปนะคะเนี่ย